โอเคนะครับ สวัสดีชาวลาว สวัสดีกันทุกคนนะครับกับ เกม One Late Night นะครับ เป็น จะว่าเป็นเกมไง มัน มันเป็น short horror นะครับ เป็น เกมเกี่ยวกับ เอ่อ ก็เกมหลอนนั่นแหละ
อืม อ่ะ One Late Night <coughs> เป็น เกม แนว horror หรือสยองขวัญที่ เขาทำมาผมคิดว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องเนี่ยมันจะ อ่าเกิดขึ้นในเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
เออ เออที่ที่ที่ทำงานโอทีในบริษัทคนเดียวกลางคืนเลย แล้วก็เจอกับ
เจอกับ สิ่งที่เรากำลังจะเล่นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ต่อจากนี้เนาะ โอเค ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนดิ
<laughs> เอาอธิบายกันเลยครับ
คือ คือพิเศษหน่อยๆนึงนะเพราะเพราะว่าผมเนี่ยแม่ง Dead Space ก็เล่นมาแล้วนะ แต่อันนี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะขอนั่งดูดีกว่าเป็นคนพากย์หลักแล้วกันวันนี้ คนเล่นคือ คุณนันนี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
รับคำไป
กูรับกรรมอีกแล้ว เกมนี้พูดจริงๆนะ จริงๆผมไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ cast เกมแนวนี้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าผมเป็นคนตกใจง่ายนะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะ ต้องการความมันความซ่าแล้วก็กินโกแก่รสวาซาบิไปด้วย อือหือ ขึ้นจมูกจริงๆเลย โอเคครับ
จัด
จัดเลย กดโหลดเกม
โหลดเกมเลยล่ะมันยังไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ <laughs> นิวเกมครับ
โอ้ยเฮียขึ้นจมูก
อุ้ย
ไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอ
แค่นี้ก็ตกใจแล้วอ่ะ บอกว่าไงครับ
ลินดาครับ ลินดาสงสัยเป็นแฟนครับเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูพากให้แล้วกันนะมึงเล่นนี่รู้สึกจะเป็นแฟนแฟนของผู้ชายคนนี้ครับ ได้รับข้อความมา สองทุ่มสี่สามนาทีบอกว่า see you soon คือประมาณว่าผู้ชายคนนี้อาจจะทำงานหนัก
เนี่ยบอกว่า
อ่าจะทำโอทีครับ ก็เคยแบบส่งข้อความหาแฟนว่าเออเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้รู้สึกจะตื่นก็ขึ้นมากลางดึก พักพักครับพักแล้วบอกว่าอ่า time to check กาแฟคือเออแม่งกูชงกาแฟไว้หรือเปล่าวะ ลองไปดูดิแบบกาแฟไปกาแฟ อ่า อ่า how to play
How to play
hiding hiding
Hiding this show not interact M อะไรเนี่ย อุ้ย
คือ คือวิธีการ hiding เนี่ย เราต้องมายืนใกล้ๆกับสิ่งที่หลบได้แล้วก็คลิกเมาส์ซ้าย แล้วก็หรือกด space bar เพื่อออกจากที่ซ่อน อ่า
อ๋อ นี่ครับ กดปึ๊บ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 นี่
อันนี้คือ อ่า
แล้วไอ้ไอ้นี่คืออะไรอ่ะอินอันนี้คืออะไรครับ interact ครับ
interact คือประมาณว่า อ่า interact คือมีปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์กับของครับ คือสมมติเป็นแก้วเนี่ย ก็เรากด interact ก็คืออาจจะหยิบแก้วหรือไงอย่างงี้ ก็คือเมื่อคือก็คือแบบ use นั่นแหละครับ คล้ายๆ use อ่ะ อืม
ไอ้เหี้ย กูไม่กล้าเล่นเลยเหี้ย ไม่โคตรไอ้เหี้ยโคตรหลอนอ่ะ
เอาแล้วไง
คือไม่ใช่อะไรอ่ะ คือ คือผมไปดู spoil มาแม่ง โคตรหลอนนะกูไม่อยากเล่นเลย
เฮียละลุยเลยไหม
ลุยเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ โคตรหลอนอ่ะ
ไอ้สัส กูเป็นกลัวผีกันทั้งคู่นะครับ อ่ะเปิดประตูได้เวลาไปเอาเอากาแฟแล้วพังตัน
เฮ้ย
โรเบิร์ตออฟฟิศประมาณว่าอาจจะทำงานกับเพื่อนสองคนหรือเปล่า หรือ อ่า เนี่ย ใช่เลย เขาบอกว่า เอ้ย โรเบิร์ตไปไหนวะ คือ คือวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานที่นี่เหมือนกัน อ่า แต่ว่า แบบว่าทันได้แบบ แบบก็มีเหตุบางอย่างทำให้เขาหายตัวไปแล้วก็ไม่มาทำงานเลย
ไอสัตว์กูเสียว
อื้อหือแม่งบรรยากาศ
<laughs> กูจะออกแล้วนะไอ้เหี้ย
คือคือ เอาไงดีวะ เราไป cast ตอนเช้ากันดีไหม
แค่ตอนเช้าดีกว่า ลาก่อน
คือคืออันนี้เราอัน intro แล้วกันเหมือนเหมือนใครสิทธิ์อะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
แม่งแม่งไม่ไหวว่ะตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้แม่ง
ตอนนี้
ตีหนึ่งกว่าครับ
<laughs> ตอนนี้ตีหนึ่งสี่นาทีแม่ง
โอ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะกูออกแล้ว
<laughs> กูกูไม่ไหวโอเค เดี๋ยวคัดแค่นี้ อ่ะ
โอเคครับ ลาก่อน กูไม่ไหวจริงๆว่ะ
ออกไปเย็ดเป็ด